สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เดินอย่างเซียนเฆี่ยนคู่แข่งแรงเยื่อใหญ่ บัณฑิตสาววันนี้มาอีกแล้วนะครับ กระดานที่หนึ่งวันนี้ปะทะกับหมากฮอตออนไลน์ โปรแกรมหมากฮอตขั้นเทพ หมากฮอตออนไลน์นะครับ บัณฑิตสาวมาหลายครั้ง ทุกครั้งมาแล้วไม่ผิดหวังครับ วันนี้ที่ว่าเดินอย่างเซียนเดินยังไงครับเซียน เดินอย่างผิดพลาดน้อย หรือผิดพลาดแต่ก็ชนะ นี่เขาเรียกว่าแก้ปัญหาได้คือเดินอย่างเซียน กระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับการเดินไปที่ ไม่ยอมเสียเปรียบคู่แข่งง่ายๆหรือว่าไม่เสียทีคู่แข่งได้ง่ายๆก็เรียกว่าเดินอย่างเซียน นี่ครับขยับไปเรื่อยๆ เซียนนั้นถึงจะเพลียงพล้ำก็แก้ปัญหาได้ ส่วนใหญ่เซียนจะไม่เพลียงพล้ำ ส่วนมากเซียนก็จะขยำคู่ต่อสู้ได้อย่างสบาย แล้วก็เซียนก็เดินอย่าง ไร้เยื่อใยนะครับไม่ใช่ว่าจะมีการ สู้เอียกันนะครับนี่ครับให้กินอย่างนี้แล้ว แต่ให้กินสองเพื่อกินเข้าฮอต นี่ครับ คู่ต่อสู้ ถึงจะมีหมากมากกว่าแต่ว่าไร้ประสิทธิภาพครับ เจอเซียนไล่กินฟรี อืม บัณฑิตสาวนะครับ กินฟรีจนได้นะครับ แล้วอีกสองตัวที่เหลืออยู่จะมีภาษีอะไรล่ะครับคราวนี้ โดนสกัดไว้หมด อืม บัณฑิตสาวสวยนะครับ แฟนคลับห้าเก้ามาหลายครั้ง มาแต่ละทีก็ไม่ผิดหวัง อืมครับ สกัดไว้หมดเลยครับ เนี่ยครับสกัดชนิดที่ว่าไม่ให้ หมากฮอตกันเทพกระดิกตัวได้เลยนะครับ กระดิกไปไหนโดนกินหมด สุดท้ายคันเทพก็ต้อง เดินมาให้กินฟรี นี่ครับ เดินให้กินฟรีอีกสองโอ้โหนี่ครับกินอย่างเซียนไร้เยื่อใย ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ บัณฑิตสาวขึ้นนำหนึ่งศูนย์ กระดานที่สอง ด้านที่สองครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ ให้กำลังใจทั้งผู้เล่น ทั้งช่องมหาเก้าเล่าเรื่องด้วยนะครับ นี่นะครับเซียนเดิน เดินอย่างเซียนเดินอย่างรัดกุม นี่ครับ นี่นะครับ เดินแทรกไปอย่างนี้แล้วครับ ถึงคู่ต่อสู้จะมาแลกอย่างนี้ก็ ก็แทบจะไม่มีที่ไปแล้วครับ อืม นี่ครับ แลกสกัดไว้ คราวนี้หมากฮอสออนไลน์ก็ เดินยากครับ กันเทพ ลำบากครับ อืม โดนกินนี่นะครับนี่น่าโดนกิน แลกกินสอง แล้วก็ออนไลน์ก็ไม่รู้จะเดินยังไงก็ต้อง เดินให้กินแต่ว่าก็ไม่มีประโยชน์นะครับกินแล้วก็จะโดนกินคืนจบนะครับ นี่ครับ แลกให้กิน โดนกินคืน กินคืนแล้วครับจบนะครับกระดานที่สอง บัณฑิตสาวขึ้นนำสองศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สามต่อไปเลยครับ โอ้วันนี้มาใน จริงจัง มีแบบมีแผน ตำราเซียนนะครับที่เอามากลางนี้ บัณฑิตสาวผู้น่ารัก นี่ครับ สาวปอตรีและบัณฑิตสาวนี่นะครับจบปริญญาตรีเรียกว่าบัณฑิต โอ้โหกระดานนี้ก็ ทำลายฐานคู่ต่อสู้เลย แรกแล้วก็กินสองค้ำยันคู่ต่อสู้ไว้ไม่ให้ออกจากฐานอีกสองตัวนะครับ ใช้หมากตัวเดียวค้ำสองตัวนี่ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่ยังจะหาทางเข้าฮอตนะฮะ แบบนี้ขั้นเทพดูชะตากรรมแล้วถ้าจะ แทบจะไม่อยากเดินแล้วนะครับดูนะครับขั้นเทพ จะมีการหยุดเดินง่ายๆนะครับ พอเดินต่อไปในอนาคตแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอนาคตหรือเปล่านะ นะครับหยุดชะงักไปเลยขั้นเทพหยุดไปแล้วนะครับยอมสยบแล้วขั้นเทพขอยอมแพ้จบเกมบัณฑิตสาวชนะเด็ดขาด สามศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ